คนที่เขาร่ำรวยทรัพย์สินเนี่ยมันเกี่ยวกับการทำบุญให้ทานไหมครับ
มันเป็นตั้งแต่ชาติที่แล้ว เขาทำไว้ เมื่อเจ้าทำชาตินี้
ครับ
ถ้าชาตินี้ เจ้าอยากรวยเท่าเขาไหมล่ะ
ก็อยากรวยอยู่ครับ
เออ แล้วถ้าตายไปเอาไปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เออ แต่ถ้าสิ่งที่ลูกทำอยู่ตอนนี้ แล้วมันทำให้ลูกอีกไม่นาน ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ไม่เท่าเขาเอาไหมลูก
เอาครับ
นั่นแหละ เจ้าคือคนไม่โลภไง คนโลภมันเกิดจาก สิ่งที่ลูกเห็นในโลกแห่งใบนี้ <laughs> อย่ามีดีเท่าเขา ถ้าตัวเรา ยังไม่มีมากพอในชาตินี้ เพราะชาติที่แล้วพวกเจ้าไม่ได้ทำกันเอาไว้ไง
ครับ
อืม แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าทำชาตินี้ แล้วเจ้าต้องไปได้ดีในชาติหน้าไม่ใช่
ครับ
เจ้าก็ได้ดีในชาตินี้อาจจะสู้พวกเขาไม่ได้ แต่ท้ายที่สุด ปู่เห็นคนมีทรัพย์สินเงินทอง มีสิ่งสมมุติเยอะแยะมากมาย สุดท้ายก็ ไปอยู่ในกระทะ ของท่านยมเหมือนกัน เห็นไหมล่ะท่านยม <laughs>
สิ่งนั่นแหละครับ
สิ่งหนึ่งที่เจ้า สำคัญที่สุดคือใจของเจ้า อย่าอ่อนแอ อย่าแผ่วไป
ครับ
ตั้งมั่น เดินหน้าอยู่ในศีลในธรรมเหมือนเดิม
ครับ
<laughs>